สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Painting Gaming นะคะ เดี๋ยวนี้เรามาสตรีมกันนะคะ วันนี้ทุกคนน่าจะเปิดเทอมกันแล้วนะ เป็นยังไงบ้างคะ กลับมาเป็นยังไงกันบ้าง เย้ งั้นแป๊บนึงนะคะ ได้อะไรได้อะไรได้อะไร เกลือ
แผลเข้าหน้าด้วยแล้ว
ขอบคุณคนที่ดู21คนนะคะ วันที่2ด้วยนะคะ
แป๊บนึงนะคะบอกว่าแป๊บนึง
วันนี้มีคนดูเยอะกว่าเมื่อวานเร็วอยู่เนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ23คนขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
เดี๋ยวพ่อชาร์จเพิ่มให้
วันนี้ไปเรียนก็ได้บาดแผลมา1บาดแผล
บอกเพื่อนนี้ทำไมได้บาดแผล
<laughs> เพราะว่าไปหยิบกบเหลาแล้วกบเหลาที่มือค่ะดูสิทายาอยู่
โอ้ให้เพื่อนๆดูดิ
ทายาอยู่เลย
โอ้ เจ็บเลยเนาะ
ถ้าดูใกล้ๆก็จะแบบมันทะลุนะมันคมนะ อยู่ข้างบนเรือเปล่า ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างบนเรืออยู่ข้างบนเรือ เดี๋ยวหาที่แอบกินข้าว
น้ำอยู่
นี่ไง เย้ สวัสดีค่ะ
FC ครับผมเป็น FC พี่ครับผมอายุ3 ขวบครับผมหัดแรมได้พายครับ
พี่ไอซ์กับเตรียมพร้อม โอเค เช้าก็ถึงเช้า ใจหายกันหมดเลยเนี่ย ลูกกระสุนก็ไม่ค่อยมีนะเนี่ย มันมีลูกกระสุนปะ โอเค โอเคไหมโอเคครับ ครับพี่ไอซ์ยิงมัน พี่ไอซ์ใช้อีกปืนหนึ่งใช้อีกปืนหนึ่งใช้อีกปืนหนึ่ง สวัสดีค่ะวันนี้หนูไปก่อนนะคะเดี๋ยววันหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมติดตามหนูด้วยที่ช่อง Painting Gaming นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บรักแฟนคลับทุกคนเลย